สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการประชุมเอเปกครับ ผมถึงเอาเรื่องอย่างนี้ มาเล่าให้ฟังกัน คือขณะที่เราประชุมเอเปกแต่การเมืองมันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ บรรดาหางเครื่องทั้งหลายก็ออกร้องออกรำกัน ทั้งที่ยังไม่รู้อนาคตอนางอว่า กฎหมายลูกวันที่23คือกฎหมายพรรคการเมืองและวันที่30พฤศจิกายนนี้เหมือนกัน จะเป็นกฎหมายเลือกตั้งมันจะออกอะไร หวยมันจะออกอะไรเอา100หาร แล้วก็ มีคะแนนพึงมีแถมท้ายไหมตามมาตรา 92 93 94 ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ หรือจะเอา500หารคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ตรงนี้เป็นปริศนา หรือว่า กฎหมายทั้งสองฉบับคือกฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้ง จะขัดรัฐธรรมนูญ ก็ต้องโยนให้สภาไปทำกันใหม่ แต่ถ้าสภาทำไม่สำเร็จเพราะมีเวลาแค่3 เดือนครับ ทำไม่สำเร็จแน่นอน ลูกฟุตบอลก็เข้ามาอยู่ในเท้า ของรัฐบาล ซึ่งต้องโยนให้กกต.ออกระเบียบออกคำสั่งออกกฎกติกาต่างๆเป็นพรก.เป็นพระราชกำหนดในการเลือกตั้งไปก่อน กกต.จะกล้าไหมได้ข่าวว่าไม่กล้ากลัวติดคุก มันก็ยังเลือกตั้งไม่ได้มันก็ยืดไปเรื่อยๆตู่ก็อยู่ไปเรื่อยๆตู่ หางเครื่องก็เต้นไปเรื่อยๆทั้งร้องทั้งลำพรรคนู้นโอ้เปิดตัวที่นี่พรรคนี้ออกปราศัยที่นี่พรรคนั้นคนแห่แหนกันมาพรรคนี้แลนสลงแลนสไลด์ ส่วนหัวหน้าคณะอีเกเนี่ยตู่คลองโอ่งอ่างเนี่ย ก็ยังติดการแสดงคอนเสิร์ตนานาชาติอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ เอาวันนี้บรรดาหางเครื่องที่ออกกันไปเนี่ย ผลจะเป็นยังไงไม่ทราบ แต่ก็มีโพลของสำนักต่างๆเนี่ยอวดดีครับออกมาโอ้ยไอ้นี่ที่หนึ่งไอ้นั่นที่สองไอ้นี่ครองแชมป์ไอ้นี่แลนสไลด์ คือมันทำการสำรวจเนี่ย ผมเคยเปรียบเปรยว่าคุณไปสำรวจป่าช้าไหน จริงๆแล้วเนี่ย มันสำรวจเนี่ยไม่กี่คนครับ1,000 กว่าคน 2,000 คน นะ 1,000 กว่าคน 2,000 คนแล้วมันสามารถจะสรุปได้ไหม จะสรุปได้ไหมแล้วเขาก็บอกว่าสสที่ย้ายพรรคเนี่ยมีโอกาสสอบตกถึง 50% นี่ก็เป็นการเดาสุ่มครับ เดาสุ่ม คิดว่าคนไม่เอาย้ายพรรคก็เป็นการเป็นงูเห่าบ้างเป็นคนไม่มีอุดมการณ์บ้างมันมีหลากหลายมันมีความเห็นและมันมีความจำเป็นที่เขาอาจจะต้องย้ายอยู่ที่เก่ามันอึดอัดอึดอัด นะเหมือนกับทนายบิลลี่คุณจิรวัฒน์อรัญญกานนท์ก็บอกโอ้ยอึดอัด ก็เลยไปอยู่พรรคที่มันไม่อึดอัดครับ เป็นพรรคที่ร้อนฉ่าอยู่ในเวลานี้ ทีนี้ ใครจะเป็นนายกหลังนิด้าโพลออกไปสำรวจ ไม่ใช่หมายความว่านิด้าโพลสามารถจะชี้ได้นะว่าใครเป็นนายก มันชี้ไม่ได้ เพียงแต่เดาสุ่มเอา นะความเห็นของประชากรประชาชน ใน17จังหวัดภาคกลางเนี่ยจะสนับสนุนใคร ไม่รู้เขาสำรวจยังไงเขาโทรศัพท์ถามหรือว่านั่งเทียนเขียนข่าวหรือว่านั่งเขียนไปไอ้นี่ดังไอ้นี่อย่างนี้ไอ้นี่มีคนนี้เป็นเบื้องหลังอยู่ดูไบไอ้นี่มาอย่างนี้ ธรรมดาพรรครัฐบาลจะต้องตกลงนี่เขาเรียกนั่งมโน นะมโนพุทโธอะไรของเขาก็ว่ากันไป ทีนี้เขาบอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ย ก็คือเจ้าเก่า คุณอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทานทองชินวัตรแห่งพรรคเพื่อไทย มี นิด้าโพลเขาออกไปสำรวจ เขาบอกว่า 24.18% นะวิ่งโลดมาที่หนึ่งที่จะเป็นนายกคราวหน้านะ อันดับสอง พิธาริมเจริญรัตน์ ตีพิธาเนี่ยแห่งพรรคก้าวไกลได้ 17.73% ที่ประชาชนเขาเห็นด้วยให้เป็นนายกรองจากอุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊งเนี่ยแพทองธารเนี่ย 24% เอาตัวเลขกลมๆพิธาได้ 16% อันดับสอง ส่วนพลเอกประยุทธ์ ได้เท่าไหร่ 16% เท่ากับพิธาครับ นะไหนว่าคนเบื่อคนไม่เอาคนไม่ชอบ นะนี่ถามภาคกลางนะ แต่ถ้าภาคใต้เขามาเบอร์หนึ่งนะเขามาอันดับหนึ่งนะนี่จากโพลที่ออกไปแล้ว จากโพลที่ออกไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ทีนี้ นิด้าโพลเขาบอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นต้องแงะหัวใจถามพี่น้องชาวภาคกลางภาคตะวันออก ว่าจะกาบัตรเลือกใครสสเขตจะเอาพรรคไหนจะเลือกพรรคไหนเข้าไปทำหน้าที่สสเป็นผู้แทนราษฎรในสภา อันดับหนึ่งเขาบอกคนเนี่ย จะเลือกสสจากพรรคเพื่อไทยถึง 32% อันดับสองจะเลือกพรรคก้าวไกลถึง 19% อันดับสามจะยังไม่ตัดสินใจครับ 13 14% ประมาณ 14% อันดับสามอันดับสี่จะเลือกพรรคพลังประชารัฐแค่ 10% หรือ 11% อันดับห้าจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์ 7% นี่คือนิด้าโพลครับ คือไปคบสำรวจที่ไหนไม่รู้เขาก็ไม่บอกเขาก็ไม่บอก นะเพียงแต่เขาก็เอาเอกสารมาก็แจกสื่อสื่อก็บ้าบ้าไปลงข่าวกันไอ้ผมก็บ้า บ้าเอามาอ่านให้ฟัง นะเพื่อที่จะสะท้อนอะไรบางอย่างให้เห็นความโง่เง่าเต่าตุ่นของคนบางคนแค่นั้นเอง ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงหรือมันเป็นเรื่องเป็นเครื่องมือกับพรรคการเมืองหรือเปล่า นี่ผมตะโกนถามอย่างนี้นะนิด้าโพลคือสถาบันนะครับ คือสถาบันคุณออกมาอย่างนี้ก็เหมือนกับสถาบันเหมือนกับอะไรเหมือนกับสำนักโหรน่ะสำนักหมอดูอ่ะหมอดูหมอเดาไง แล้วมันจะเป็นจริงตามนี้ไหมล่ะเลือกตั้งยังไม่รู้เลยแม่มันจะมีเมื่อไหร่ นี่จะมีเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลย นิดาโพลเขาบอกเขาไปสำรวจความเห็นคนภาคเหนือ คนภาคอีสานคนภาคใต้ คนภาคกลางและ คนกรุงเทพครบวงจร ผลสำรวจนิดาโพลบอกว่ากระแสนิยมแต่ละภูมิภาคเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจน พี่น้องชาวภาคใต้เนี่ยตั้งใจจะเลือกประยุทธ์จันทร์โอชา มากถึง 24% เป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองแพทองธารเนี่ยหล่นตุ๊บมาเหลือ 13% ในภาคใต้นะครับ ส่วนอันดับ3เป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวไกล 11% ก็สูสีกับเพื่อไทย ส่วนจังหวัดภาคเหนือก็แน่นอนครับแพทองธาร 31% อันดับ2พิธา 15% อันดับ3ประยุทธ์ 12% ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ยังมีติดนะยังมีติดบอร์ด ยังมีติดชั้น แต่ไม่มีชื่อลุงป้อมที่เป็นแคนดิเดตนายกเลย ทีนี้คนภาคอีสานเนี่ยเขาก็เลือกแพทองธาร 36% แน่นอนอยู่แล้วอันดับ2พิธา 12% ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของแพทองธารอันดับ3ลุงตู่ 9% ตกมาก ในอีสานเนี่ยตกมากครับตกต่ำมากตามโพลนะ นี่ว่ากันตามโพลของนิด้าโพลนะเรื่องจริงจะเป็นไงผมไม่รู้ นะผมไม่ได้ไปเดินถามบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้น นะไม่ได้ไปเดินถามแต่นี่เขามโนเอาแต่ผมไม่อยากมโนครับไม่อยากมโนส่วนภาคกลางเนี่ยเขาจะเลือกแพทองธาร 24% เลือกพิธา 16% เลือกประยุทธ์ 16% เท่ากับพิธา สุดท้ายคนกรุงเทพ อันดับหนึ่ง พิธาพรรคก้าวไกลเนี่ยคนจะเลือกถึง 20% อันดับสองกลายเป็นประยุทธ์ครับ ในกรุงเทพนะคนจะเลือกประยุทธ์ 15% เลือกพิธา 20% ห่างกัน 5% นิดเดียว ส่วนอันดับ3กลายเป็นอุ๊งอิ๊งครับอุ๊งอิ๊ง 14% แพ้โลดเลยครับแพ้ประยุทธ์โลดเลย นะประยุทธ์คะแนนนำอุ๊งอิ๊งคะแนนนำเพื่อไทยในกรุงเทพ สรุปแล้วไอ้นิด้าโพลเนี่ย3ภาคเนี่ย แพทองธาร นำโด่ง นะส่วนลุงตู่ของเราเนี่ยครองแชมป์ภาคใต้ พิธาครองแชมป์กรุงเทพ แต่ลุงตู่มีทุกภาค กรุงเทพมาอันดับ2ภาคใต้มาอันดับ1นะภาคเหนือ ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันประมาทไม่ได้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ฉะนั้นอย่ากระพริบตาศึกนี้ศึกยุทธหัตถีใหญ่หลวงนัก ถึงแม้ว่าจะมีข่าว3ปอแตก3ปอแยกทาง แต่หลายฝ่ายก็ยังไม่อยากฟันธงไม่กล้าฟันธงว่ามันจะเชื่อใจได้แค่ไหน เพียงแต่อาจจะแตกแบงค์พันหรือว่าแตกทัพแยกค่ายกัน ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับ รวมไทยสร้างชาติ ฉะนั้นในการขับเคลื่อนของทั้งสองพรรคเนี่ย เขาก็ต้องทำงานหนัก เพื่อจะบดขยี้ฝ่ายตรงข้าม คือฝ่ายค้าน ทั้งหลายทั้งปวงภาพที่ออกมาเนี่ย ถ้าคนดูการเมืองวันนี้มันก็เหมือนกับว่า เกทับรับแหลก เหมือนกับการขัดแย้งกัน เหมือนกับการแตกแยกกัน แต่ลุงทั้งสองเขาบอกเขาเนี่ยคบกันมา 40-50 ปีเขาไม่แตกแยกหรอกครับแต่อาจจะแตกต่างกัน ต่างคนต่างเดินก็ไม่เป็นไร แต่สุดท้ายเขาก็มารวมกัน นะต่างคนต่างไปหาต่างคนต่างไปตกปลาบ่อไหนยังไงก็ไปตกกันเองนะไปตกบ่อไหนไปตกอ่าวไหนผลสุดท้ายก็เอาปลามารวมกันในกระชังเดียวกัน แน่นอนมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นในพรรครัฐบาลเนี่ยผมถึงบอกเขากอดคอกันแน่น ไม่มีวันที่เราจะพรากจากกัน นะเมื่อเขาไม่พรากจากกันแล้วเนี่ย เขามีปลาอยู่ในบ่ออยู่อีก250ตัว เขาตกมานิดหน่อย เขาก็ชนะแล้ว แล้วถามว่าฝ่ายค้านเนี่ย คุณจะแลนสไลด์ถึงเกินกึ่งหนึ่งไหม ในเรื่องของสสเขตสสเขตมีเท่าไหร่มี400คุณจะได้ถึง200ไหม อ้าวได้ถึง200ได้กึ่งหนึ่งไหม ส่วนสสบัญชีรายชื่อเนี่ย มันไม่สามารถที่จะบอกได้ มันไม่สามารถที่จะบอกได้ครับ เพราะยังไม่รู้กฎกติกา กฎกติกามันจะออกมาในวันที่30พฤศจิกาที่จะถึงนี้ พระศาลรัฐธรรมนูญเขานัดแล้วว่าเขาวินิจฉัย ง่ายมากมันเกี่ยวกับ เรื่องของกฎหมายล้วนๆและมีการสอบสวนพยานต่างๆมีการสอบถามอะไรไปหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้วเขาจะวินิจฉัยให้ฟังวันที่30ปลายเดือนนี้ ตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมมันจะบอกได้ ว่าคืออะไร คืออะไร นะถ้าสมมุติว่ามันออกเป็นสูตร100หารผู้มามีสิทธิ์เลือกตั้ง มันจะมีคะแนนพึงมีไหม มันจะมีหรือไม่คะแนนพึงมีเนี่ย ถ้ามันมีคะแนนพึงมี พรรค เพื่อไทยจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลยแม้แต่คนเดียว ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นกำแพงขวางกั้น ไม่ให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ เพราะเขาอ้างว่าอะไร รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญจัดสรรปันส่วน และมันเป็นเรื่องของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขาเรียกเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ น่าติดตามนะครับแต่ตอนนี้ก็ปล่อยให้หางเครื่อง ว่ากันไปก่อนต่างคนต่างเต้นกันไปแต่หัวหน้าวงยังครับกำลังติดคอนเสิร์ตนานาชาติอยู่ ผมก็จะช่วยกันตามช่วยกันดู และเอามาวิเคราะห์ให้ฟังวันนี้ยังไม่สามารถมองอะไรได้ออกชัดเจน เพียงแต่มาเขย่าให้ฟังกัน นะโพก็มาเขย่าแล้วคนก็หลงเคลิ้มว่าโอ้ยมาแน่มาแน่อย่าประมาทนะพี่โทนี่ ผมนี่เป็นห่วงครับ นะในซีกที่เป็นเสรีประชาธิปไตยหรือเสรีนิยม นะระวังมันจะแพ้ อำนาจนิยมที่มาสืบทอดจากเผด็จการกันอีก จะเป็นฝ่ายค้านถาวร มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ ทั้งที่กองเชียร์ก็ไม่รู้เชียร์กันเท่าไหร่ ยังนับไม่ได้ว่าจะเชียร์กันเท่าไหร่ นะ ถ้ามันเต็มทั้งประเทศก็แสดงว่าฝ่ายประยุทธ์ก็ต้องไม่มีคะแนนเลยแต่นี่ดูที่ปักใต้มาอันดับหนึ่ง นะภาคอื่นก็มีติดมาเยอะแยะไปหมด แล้วยังมีกลไกครับของรัฐบาลอีกกระทรวงทบวงกรมกระทรวงมหาดไทยต่างๆข้าราชการเขาอยู่มา8 ปีกว่า เขาคุมอะไรไว้หมดตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้ในเรื่องการเลือกตั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอผู้ว่าอยู่ในมือมหาดไทยทั้งนั้น นะอยู่ในมือรัฐบาลทั้งนั้น ความได้เปรียบมันมีกันอยู่ครับท่านผู้ชม เอาละก็เอามาเล่าให้ฟังกันหางเครื่องการเมืองออกร้องออกรำแล้วแต่หัวหน้าพรรคเนี่ยว่าขออภัยหัวหน้าใหญ่คือพระเอก <coughs> ขออภัยพระเอกลิเกเนี่ย ยังติดคอนเสิร์ตอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เราก็ต้องตามกันหลังจากวันนี้เป็นต้นไป วันนี้ก็เป็นการประชุม3วันด้วยกัน16 17 18แล้วยังหยุดเสาร์อาทิตย์19เสาร์ วันอาทิตย์ก็เป็นวันที่20แล้ว21เนี่ยเป็นวันจันทร์จันทร์โอชาเลยครับเขาจะยกขันหมากไปสู่ขอประยุทธ์ให้มาร่วมพรรค นะรวมไทยสร้างชาติก็ตามดูกันว่าอีจะมาเป็นสมาชิกไหมแต่รายการข่าวทะลุไมค์ได้ฟันธงไว้แล้ว อีจะไม่เป็นสมาชิกพรรคไหนทั้งนั้นลอยตัวอยู่เหนือปัญหาเลียนแบบมาจาก ป๋าซึ่งเขาก็ไม่สังกัดพรรคไหน นะเขาก็มีเหตุผลส่วนตัวของเขานะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แบบผมนี่แต่ผมว่าคิดจะเป็นอย่างนี้มากกว่าแต่ประยุทธ์เองจะไปเกาะพรรคไหน ถ้าอยู่รวมไทยสร้างชาติมันได้มา20เสียง30เสียง50เสียง นะเกิดพรรคร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยมันได้มา100 120แล้วทำไงเขาก็ค่อนแคะ นะหลายฝ่ายค่อนแคะบอกเฮ้ยมันต้องให้อนุทินเป็นนายก ตรงนี้แหละครับที่ให้ยุทธเขาคิดมาก นะตู่เตาโลกคิดมากอาจจะเอาชื่อไปแปะเป็นแคนดิเดตนายกของภูมิใจไทยก็ได้ ซึ่งบุญรวีฟันธงไว้อย่างนี้ในรายการข่าวทะลุใหม่เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมา อ่ะวันนี้ก็ว่ากันตรงนี้แหละครับสิ่งที่เป็นห่วงก็คือเบต้ากลูแคนน่ะสั่งซื้อกันหรือยัง หน้าจอนี่มีหมายเลขโทรศัพท์นะครับสั่งซื้อกันมีโปรเหมือนเดิมซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายโดยธรรมชาติและในขณะเดียวกันมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตครับ สร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมมาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นี่ก็คือ ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุกแคลิฟอร์เนียหลายแห่งที่ยืนยันชัดเจนว่าคุณสมบัติมันเป็นอย่างนี้และมันดีอย่างนี้จริงๆนี่ผมยืนยันอีกทางหนึ่ง เบต้ากลูแคนมันเป็นชื่อสามัญ แต่ ที่บุญรวีจัดจำหน่ายก็คือศูนย์สุขภาพเบต้าวันยี่ห้อเบต้าวันครับ ไม่มีวางขายในท้องตลาด สั่งเบต้ากลูแคนที่เขาสกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยจากสหรัฐอเมริกาเป็นชนิดเข้มข้นจากโรงงานที่ทันสมัยสั่งมาให้โรงงานที่เป็นระดับ GMP ในประเทศไทย ที่เขาผลิตยาออกต่างประเทศ สะอาดปลอดภัยได้คุณภาพ สะอาดปลอดภัยได้คุณภาพ นะ1ขวดบรรจุ60แคปซูล นะในผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมที่ขออนุญาตไว้นะครับจากอย.มีเครื่องหมายอย.อะไรเรียบร้อยและมีเครื่องหมาย มีการขออนุญาตการโฆษณาเรียบร้อยนะทำอะไรต้องทำให้ถูกต้องและต้องพูดตรงไปตรงมาตามสไตล์ของบุญรวี อ่ะโทรศัพท์เข้าไปได้ครับหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอผมสั่งซื้อได้แล้วก็จะส่งกันด่วน นะวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วง ที่สามารถที่จะส่งให้ทุกท่านได้ถึงบ้านโดยด่วนที่สุด ลาก่อนนะครับรายการบุญรวีตีข่าววันนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับท่านผู้ชม